แม่ลมแทบจับหลังลูกสาวลืมล็อกห้อง ปกติล็อกไม่ให้เข้า เปิดประตูมา ช็อกมาก จากกรณีมีรายงานข่าวจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ว่าคุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งต้องพบเจอกับเหตุการณ์สุดช็อก หลังได้แอบเข้าห้องลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปี ที่ปกติแล้วไม่ยอมให้ใครในบ้านเข้า จะล็อกประตูตลอด ล่าสุดแม่ของเธอได้บังเอิญเห็นว่าห้องลูกไม่ได้ล็อก เธอเลยแอบเข้าไปดู ปรากฏว่าต้องเจอกับภาพสุดช็อก เมื่อเห็นสภาพในห้องลูกสาว มีแต่ขยะเต็มห้องไปหมดกองท่วมหัวเป็นภูเขา จนแทบจะไม่มีที่เดินแล้ว ซึ่งในห้องนอนของลูกสาวเธอจะมีขยะเป็นจำนวนมหาศาล ทั้งเศษถุงเสื้อผ้ามากมาย รวมถึงของกินที่ไม่ได้ทิ้งก็เริ่มเน่า ทำเอาคนเป็นแม่นั้นตกใจมาก งานนี้แม่ได้ถ่ายรูปไปโพสต์ลงในโซเชียล ซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ทำเอาชาวเน็ตต่างตกตะลึงและเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก สร้างความสะพรึงให้กับใครหลายๆคน พร้อมกับเกิดคำถามทางโซเชียลว่าลูกสาวของเธออยู่ไปได้อย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ